คือถ้าเกิดเล่นตัวผู้หญิงเนี่ยมันจะฮิวเพื่อนไวขึ้นประมาณ 50% ตัวผู้ชายนี่มันจูของได้เยอะใช่ปะ เนี่ยอย่างมึงซื้อของซื้อเกียร์มาเนี่ย เล่นกับฝรั่งจริงดิบางครั้งเล่นกับฝรั่งเนี่ยมันพาเล่นมั่วนะเว้ย นี่ตรงนี้ก็ได้เนี่ยช่องมันว่างเนี่ย
กูไม่เล่นสองคนแน่นอนแบบเนี้ย กูไม่เล่นสองแน่นอน
มันยากเหรอ
มึง3,000พอไป2,000มึงเจอผีตัวยาวมาทั้งคืนนะมึงจะเอาตัวรอดยังไง
กูเล่นไป 1,000 เจอผีตัวยาวมาเหมือนกันเว้ย เกมนี้มันมีจุดจบป่ะมีจุดหมายของมันไหม
10,000
10,000โอ้โห10 กิโล ถ้าเป็นเน็ตเรียวก็ 80,000 อ่ะ
กูไปเจอตี้ดีเนี่ยจนกูเล่นตาเดียวกูได้ตัวนี้เลย
ไปไหมเนี่ยไปไหมเนี่ยมันสร้างห้องอยู่เนี่ย เฮ้ยเข้าไปสิโอเค
เป็นไปได้อยากให้เจอตัวเอาตัวที่เป็นตาหุ่นยนต์มาเล่นด้วยตัวไม่ช่วยได้ดีเลย
อ๋อแต่ละตัวมีความสามารถไม่เหมือนกันสินะ เอ้ากูเป็นคนขับเหรอเอ้ยกูไม่ขับกูไม่ขับกูไม่รู้วิธีเล่น
อยากให้ ลอง ไม่เอามึงขับไปเลย
กูขับก็ได้มา
กูไม่ขับแน่ๆแหละ
แล้วก
ตัวูอีตารถ
ต้องกดอะไรบ้างเนี่ย กด start กดอ๋อกด E engine โอเคโอเค
อี ขับไปตามทางแค่นั้นแหละ พอมึงเห็นอะไรที่เป็นโกดังมึงก็จอดแล้วแต่อะไรที่เป็นลามาก็จอดพักเอา
ได้ นี่ทำไมรถมันกูคิดไปเองหรือเปล่าว่าทำไมรถมันเร็วมากเลย
ก็90ปกติ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ใหญ่มากเลยนะเอาแวะนะแวะนะ จอดตรงนี้ใกล้ๆเนี่ยมา ต้องดับเครื่องก่อนไหม
ดับ
เดี๋ยวกูดับเครื่องก่อนกด โอเค ดับแล้วน้ำมันมีวันหมด เฮ้ยมันมีกระทะว่ะเอากระทะมาตี
สุ่มตัวชายอ่ะสุ่มได้ของสองช่อง
อะไรเนี่ยโอ้มีหลอดเอ้ยมีขวานด้วยเจอไฟแอค โอ้โหแรงแรงมากเอ้ยโดนตบโดนตบ ไอ้กูว่ากูเก็บขวานไว้ตีพวกซอมบี้ตัวใหญ่ดีกว่า
ไอตัวใหญ่ตีไม่ตายนะกูบอกเลยตัวยาวอ่ะ
อ๋อใช่ตัวยาวใช่กูตีไปหลายรอบมากแม่งไม่ตาย เกมนี้มีปืนใช่ปะหาปืนไม่เคยเจอเลยว่ะ กูขับเหมือนเดิมก็ได้มา เอ้ยมันมีคันตาน่านี่ไงเพื่อนมันคือคันตาน่าว่ะ น้ำมันตอนนี้ 75นะ
กูขาดคิวซอมบี้ 600ตัว ขาดคิวซอมบี้1,000ตัวเพื่อปลดไอตัวตาเด็กอ่ะกูคิวแล้ว400 จะมืดละ
กูเพิ่งเข้ามาเล่นครั้งแรกเองเมื่อก่อนหน้านี้แล้วกูก็รอมึงเข้ามาสอนกูเพราะกูเล่นกับฝรั่งแล้วมันเล่นไม่เป็น มันพาชนต้นไม้เว้ยจนควันขึ้นรถอะ ตรงหม้อน้ำพังเลย
ไม่พัง ไม่พังไม่พัง แค่รถมันดับอย่างเดียว
เอารถดับ อ่ะด้านหลังนี่คือเราสามารถเปิดแล้วก็เอาของเข้าไปใส่ได้ใช่ปะถ้าเกิดกระเป๋าเราเต็ม
อืม มันก็ feeling เหมือนแชร์ของอะแหละ โอ้ตอบไม่ถูกอ่ะ
เคยเล่นThe Long Drive ปะ roguelite แบบนี้เลย
ไม่เคย
ปั๊มน้ำมันโอ้เยี่ยมเลย
จอดจอด
อ่ะจอดจอด ปั๊มน้ำมันต้องมีน้ำมัน
มึงก็จอดไปใกล้ปั๊มล่ะ จอดใกล้ปั๊มดิ
อ๋อจอดใกล้ๆปั๊มใช่ปะได้เลย ก็คิดว่าให้เคลียร์ซอมบี้ก่อนไง
ไม่ต้องเคลียร์ขับมาจอดเลยรถมันชนได้
โอเคจอดใกล้ปั๊มแล้ว โอ้มืดมากเลย เฮ้ยเจอถังน้ำมัน 12% 11% เฮ้ยจอขาว
มืดเลย
มืดมืดอ๋อ นึกว่าแบบมันมีผีออกมาไงจอมันจะขาวเอ้าเพื่อนเก็บน้ำมันไปละ ไอ้ขวานไฟแอคอะ one shot kill เลยเหรอกูตีซอมบี้ทีเดียวตายเลย
ประมาณนั้นแหละ
เกมนี้ไม่มีหลอดความหิวใช่ปะ
ไม่มี
เฮ้ยเจอยาเจอยาถ้าเลือดน้อยบอกนะอย่าเอายาไปให้ bandage กดบีบแต่ในเกมนี้ไม่มีผลเนี่ยปะแบบเรียกซอมบี้อย่างเงี้ยอุ้ย อะไรวะ อุ้ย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  อะไรวะเมื่อกี้นี้ <laughs> มีบึ้มด้วย นี่ไง safe zone เจอแล้วเพื่อน โอเค เราต้องเอาของมาขาย
Thank you for your trust. Let's make a deal. You give me your goodies, I give you money.
โอ้โห fire axe ขายได้ตั้ง5 เหรียญ
Thank you for your trust. Such a loyal customer.
อ่ะฮิวก่อนแล้วกัน ซื้อยา ปืน 120 เลยว่ะ
Pleasure doing business with you.
คันตาน่าโอ้ ไอ้ธนูเนี่ยเราซื้อกระสุนจากไหนวะเพื่อน
ไม่มีหมดแล้วหมดเลย
ไม่มีกระสุนเหรอ
ผีตัวยาวอยู่ข้างหลังมึงเห็นปะน่ะ
เฮ้ย
มันเข้าไม่ได้
มันเข้ามาได้ไงวะ
safe zone
ตีมันได้ไหมเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย แต่มันจับกูได้นะ
Pleasure doing business with
มึงก็หาเรื่องเนาะ
เฮีย
กระบองกูจะพังแล้วเนี่ย
เมื่อกี้มึงบอกว่าอะไรนะอะไรจะพังนะเพื่อน
ไม้ไม่บองกูจะพังแล้ว
อ๋อ
กูไม่มีตังค์ซื้อไปชิด
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอเค ทำไมไม่บอลจะพังบอกกูนะกูมีขวานให้อยู่ 24% เฮ้ย เห็นตัวบิน อู้เฮ้ยมันระเบิดด้วยว่ะ กูเอายาไหมเอายาไหมเลือดมึงน้อยมากเลย อ๋อ เฮ้ยปั่นไฟเดดบายเหรอ ทำไงวะ อ๋อลากมาหาเข้าใจละ
ปั่นช้าจังวะเพื่อนอ่ะ
มีแก้ว เฮ้ยมีเครื่องปั่นไฟอีกแล้วอ่ะเพื่อนอ่ะกูเปิดนะ โอเคเคยเล่นอยู่ เฮ้ยเฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ กูปั่นไฟอยู่ โอเคเพื่อนตีซอมบี้ไปนะอย่าปั่นไฟก่อน
ไปปั่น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 
ได้ละ อุ้ย ปั่นผิด เดี๋ยวเอาใหม่ โอเคไม่ยาก
เพื่อนมันตัวดูดของแล้ววิ่งไปดูดไม่หยุดเลย
<laughs> วิ่งไปมันกด E รัวๆแน่ๆเลยว่ะ แต่ตอนนี้กูฮิวก่อน แบนเนตมันฮิวได้แค่20เองนะมันไม่ได้ฮิวเยอะเลย
เดี๋ยวมันเพิ่มเรื่อยๆเลือดอ่ะ
เฮ้ยลูกซอง ลูกซองมี5นัดมันไม่เก็บวะ กูเก็บนะ
ไม่เห็นหรอกไปเถอะ เราเพิ่งขึ้นกัน
เสียงเกมไม่มีเลยวะหรือว่ามันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ววะ
มันเพิ่ง1.0เองเอาอะไรเยอะแยะ
มึงออกได้ไม่นาน
ไป 0.1เอง
น่ากลัวดีนะ เอาพี่ตองมาเล่นด้วยไหม
ไม่อยากไปวันนี้ไม่อยากไปกินเลี้ยงที่ไหนกันไม่รู้
<laughs> พวกเกมผีเกชอบอุ้ย ขับชนได้ใช่ไหมอุ้ย อะไรวะ เฮ้ย
เพื่อนมันจะตายมันละ
ขับชนนิดเดียวไม่ได้เลย
โอ้โหรถสภาพนี้มึงให้ไปชนนะ
อ๋อมันแต่งเกาะได้ใช่ไหม
มันจะแต่งไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยรถอ่ะ
โอ้เยี่ยมเลย
น่าจะต้องการ
เอ้กูต้องจอดอย่างระมัดระวัง
พอแล้ว
โอเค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 
<laughs>
อุ้ยโอ้โหตัวกูบินเลย ใช้ปืนยามจำเป็นตอนไหนวะเพื่อน
ไม่รู้ดิ มืดแล้วเนี่ย
มันแบบจะมีตัวโหดใช่ป่ะแล้วให้ใช้ตอนนั้นเลย
ไม่มีมีแค่ตอนนั้นแหละมีแค่ตัวยาวแหละที่โหดอะ
เอ้าตัวยาวยิงอ๋อสามารถยิงให้ตายได้ใช่ไหม
ไม่ตาย
อมตะ มันแจ้งเตือนกูอะว่าตอนนี้เลือดมึงสีแดงแล้วนะ
เออช่างมัน กูก็ยังไม่ตายนี่
มันน่าจะรีเจนได้ เอ้ยเจอยาเอาไหมเพื่อนเจอยา bandage เอาไหม
ตัวผู้ชายอะเลย
drop ยังไงวะก
โยนมา ลบ
ด Q เอา backpack นี่ไงเอาไปไว้
ตัวลบ
นี่ drop ให้ drop ให้อ่ะ drop ให้ละ อ้าวอุโมงค์แล้ว
ขับระวัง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 
อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวเตือนไม่ทันขัดคำ
ดับ ชิบหาย เฮ้ยตัว Boomer อันนี้กูไม่มั่นใจว่ามึงขับเหอะ เฮ้ยมีเกาะรถด้วย ไอ้สีเขียว กูต้องกินน้ำยาละกินก่อน อ๋อกินแล้วเลือดจะรีเจนโอเค โอ้ใบหน้ากูนี่ <laughs> เสียโฉมหมดเลยเลือดเต็มตัว ยิงดีป่าวะ โอ้ม เอ้า
มันล้มรีบชุบเลย
เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย Charger เนี่ยตัวพิเศษ
ไปชุบเพื่อน
ได้ skill กูมัน revive เพื่อนได้ไว เฮ้ยอ๋อต้องกดค้างต้องกดค้าง โอเค โอ้เลือดแต่ละคนน้อยมากเลย
ไม่ดับเครื่องวะ
อุ้ย
กูล้ม
ชิบหายชิบหายชิบหาย เดี๋ยวเรากิน
อืม กูมึงบอกว่าตอนมึงนั่งรถอ่ะมึงหยิบไม้มาฟาดได้ถ้าผีมาก่อนรถอ่ะ
อ๋อโอเคได้ เฮ้ยหลอดสีเขียวมึงรถจะหมดแล้วกูต้องช่วยมึงให้ได้แล้วนึง ตายดิวะ โอเคมาแล้วมาแล้วอย่าเพิ่งตายอยู่กับกูก่อน ขึ้นมา โอ้มีคันตาน่ามีธนูด้วยดียังเลย
มึงจะชนกูทำไมล่ะเนี่ย
เอ้า สามารถชนเพื่อนได้ขอโทษขอโทษ เฮ้ย เพื่อนมียาเขียวนะเอามันเก็บไปละ ไอ้กระป๋องสีเขียวมัน regeneration กินแล้วเลือดมันค่อยๆเพิ่ม
ดูแล้ว เสียงกูดูเหนื่อยๆนะ
ทำงานมันเหนื่อยๆเข้าใจคนทำงานเอ้ยเอ้ยโอ้โหแต่ชนอยู่แล้ว
น้ำมันเท่าไหร่
เท่าไหร่
น้ำมันเท่าไหร่
น้ำมัน15ตอนนี้ เฮ้ยเราออกจากอุโมงค์กันนะ เฮ้ยใช้ปืนเลย
ไม่มีมีดแล้ว
เอาขวานกูไปก็ได้อย่ากูโยนให้แป๊บนึง
เนี่ยเอาขวานไม่คุ้มอ่ะมันตีเราทีละสามอ่ะ
อ้าวเหรอ รถเยอะเลย
รอตัว engineer มาไม่รู้จะเข้ามาตอนไหนไม่รู้ patch หน้ามั้งซ่อมอาวุธอะ แล้ว patch หน้ามันจะอัพรถด้วยมั้ง มันจะเจอเมืองใหญ่ละเอียดเป็ด
เฮ้ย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 เหลือ 2% แล้วเพื่อนเราจะ
เข้าไป เออเข้าไปเลย
2% แล้วนะ
เออลุยไปเลย
0หมดแล้วหมดแล้ว
ลง เออลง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 สู้ไป ตอนนี้ทำไมมัน regen ห่วยจังวะ
อ๋อใช่กูจะบอกว่า
โอ้โหแล้วมืดพอดีด้วยสัตว์
ไอ้หมู่บ้านนี้แหละที่กูเจอไอ้ตัวผีตัวยาวมาแล้วมันฆ่ากูหลังนี้แหละ
มันมาเรื่อยๆไม่ใช่เหรอวะ เนี่ยมาแล้วเนี่ย
หาย กูใช้ขวานละ
กูตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหแล้วต้องซวยจัดไอ้เหี้ยมันเจอบางอย่างมืดพอดีด้วย
อุ้ยอุ้ย โอ้ อะไรวะตีกู2ที
ยากบอกแล้วเล่นน้อยๆอ่ะยาก
แล้วมันฆ่าไม่ตายจะไล่มันไปยังไงวะเพื่อน
หนีอย่างเดียวไง
หนีอย่างเดียว อ๋อถ้าเกิดเราปล่อยให้ตัวละครอยู่เฉยๆอ๋อมันจะเพิ่มให้เองไอ้หลอดสีเขียว
แต่ลุกไม่ได้เวลาหมดก็ตายแค่นั้นแหละ
อ้าว เลือดไหลเป็นโลหิต เหลือเวลาอยู่2 นาที60 วิ120 วิ
เวลาล้มมึงจำไว้นะมันไม่เพิ่มนะ
อุ้ย โอ้ นี่ไงโอ้ยเหี้ยมันพุ่งมา ผีตัวยาว ฆ่ามันก็ไม่ได้
ปกตินี่
กูฆ่าไป46ตัว damage 4,000 โอ้ได้เงินมา143ไหนดูซิว่าร้านค้ามันซื้ออะไรได้บ้าง อ๋อนี่ไงซื้อ Survival อ๋อนี่คือตัวที่มึงซื้อนี่หว่า
มึงอยู่ไหนมึงจะมาก็รีบมา
อ๋อเหรอโอเคโอเคกูดูร้านค้าอยู่12 วิ12 วินี่ใช่ไหมเนี่ย
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า
เอาตกใจ โอ้เป็นตัวทหาร
เล่นแค่สาม เนี่ยถ้ามีไอ้ตัวผีนี่เข้าไปอะสบายเลยผีมันดึงเพื่อนได้
ตัวผีไอตัวชิริวเหรอ
มันต้องปลดตัวละครไปครบสิตัว
ตัวคนญี่ปุ่นอ่ะ
นี่ไงยืนข้างหน้ามึงเนี่ย
อ๋อตัวผี
เออไง
เอ้ยน่าซื้อเหมือนกันนะราคา1,200เอาไหม
มึง มึงต้องปลดไอ้นี่ก่อนปลด quest ของมันก่อน
อ๋ออ๋อมีทำภารกิจโอเคเพื่อน
ไอ้ตัวหุ่นยนต์ก็ quest ฆ่าผี1,000นั่นแหละ ติดตรงฆ่าผีอะไรไม่ติดกูได้เนี่ย ไอ้ตัวผีจะเล่นไหมเนี่ยจริงๆเราอยากได้ตัวตามมาเล่นด้วยตัวตามมาเล่นชิลเลยเพราะตัวมันไอ้นี่ตัวมันไอ stun ไอตัวยาวได้
ตอนนั้น
เออไงมันเป็นครึ่งไซบอร์กกับมือมันเป็นมือเป็นปืนไงปืนเลเซอร์อะ
โอ้โห เฮ้ยเกมนี้มันเป็นเนื้อเรื่องแบบไหนวะเนี่ยดูแปลกๆ
ยังไม่มี
เฮ้ยแต่มันหนุกดีนะเหมือน roguelite อ่ะแล้วไอ้พวกแบบ long dive ด้วย
แต่เท่าที่รู้มันคล้ายๆ feel ไอ้เนี่ยไอ้หนังอะไรสักอย่างที่เป็นเกี่ยวกับพลังจิตอะไรสักอย่างอะ
หนังพลังจิตเราเข้าไปสร้างห้องเลยไหมไม่ต้องรอให้คนอื่นเข้าก็ได้
อยากได้ตัวผีมาเล่นอ่ะ
มันจะเข้าหรือเปล่าลองดูก็ได้
โอ้ยเฮียมือใหม่เกาะเต็มเลยว่ะ
<laughs>
โอ้โหเฮีย อะ
ไอ้ skin ตัวผีแม่งอย่างกับวากาโมะเลย เล่นได้5 คนอ่ะมันลืมกดเข้าเหรอ มันจะมีให้คลิกกดเข้ามันไม่เข้าอ่ะ อ่ะ ready ละ โอ้ พร้อมยังเพื่อน อะไรวะ
พิมพ์เฮียอะไรวะ
เฮ้ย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  hack hack โอ้ยเหี้ยเจอ hack เอาไงดีเพื่อนจะเล่นไหม
เล่นก็เล่นไปเถอะ
ไอ้ hack
I will revive you อ๋อมันจะคอยช่วยงั้นบ๊ายบาย
ไอเวนเอ้ยเดี๋ยวกูส่งแจ้งแล้วนึงเล่นอย่างนี้กูก็ไม่แฟร์เหมือนกัน ดูดูโหดูมันหาของ โอ้แล้วมันเคลียร์ซอมบี้หมดทุกตัวเลยนะเอาไม่เคลียร์ไม่เคลียร์เดี๋ยวกูดับรถก่อน
ไม่เคลียร์ รออย่างเดียว
เดี๋ยวกูจะเอาชื่อมันไปส่งให้ไอ้ทีม Roblox เพราะกูเล่นอย่างเงี้ยแล้วกูรู้สึกว่ามันไม่แฟร์เว้ย
ได้เวลาบิด
<laughs>
ไปได้เร็วๆนี่หรอปะ
เด็ดเลียว
เครื่องติดละ หลอนด้วย หรือมันจะได้แบบเดิม
เรียบเดิมได้